นี่สายบุญ
คิดถึงพี่อัพครับ
วันนี้เราไปทำบุญกันนะครับ นี่ผู้การก็มา
สายบุญครับสายบุญครับ
สายบุญครับทำบุญให้พี่อัพวันนี้
ที่เองตัดใส่ตัวนั้น
นี่
มันเล็กกว่าที่รักรถพ่อ
มันยิ้มแฉ่งเลยเลยสั่งรถมา
นี่สายบุญครับ ผู้การกี้ครับ ขอให้เป็นผู้จัดการใหญ่ระดับภาคเนอะ
ไอ้แมง ทำไมคนนักแข่งก็ทำว่า
เริ่มโตแล้วเหรอเริ่มเป็นหนุ่ม
มันแก่แล้วมันหมดน่ารักอะไรมันแก่แล้ว
น่ารัก หน้าถีบว่าทำไมหน้าถีบ
เออ สายบุญสายบุญ ปั่นไปทำบุญกันครับ
วันไหนซ้อมเบา
นี้หนึ่งต้องซ้อมเบาบ่อยๆนะเนี่ย
โอ้วัดล่มลื่นมาก
สาธารณสุขวางแผนทางแนวทางการดูแลแพทย์ใช้ทุน
ไม่เคยเข้าวัดนานแล้วครับ
จบฝึกเพิ่มคุณทักษะเติมเต็มแพทย์ในโรงพยาบาลชุมชนให้ได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง
เมนเมน อีเมนเนี่ยนะว่าบาทบาท โนอีเมนเนี่ยนะ
ลาออกตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าไปแล้ว
ครับผมครับ
อ่าพี่ว่าไงครับ
สวัสดีครับ ห่างเหินจักรยานเป็นนานนะครับผมหนึ่งเดือน
แน่
เต็มๆนะครับ กลับมาเริ่มใหม่
ฟิตไหมยังฟิตไหม
ฟิตครับฟิตครับผม
นี่ครับ
เจอกัน
ผู้การสุดหล่อ สายโหด
ฟิตสรุป
แล้วบ๊ายบายตามหน่อยบ๊ายบายตามหน่อย
พี่อาร์พี่อาร์ไม่มาเด้อ รถยังขายอยู่ไหม มาขี่ก่อน